คลิปที่สองค่ะ <coughs> ตอนแรกเราว่าจะทำแค่หกสิบสี่แต่หกสิบสี่วงคอจะแคบไปนะคะ <coughs> เราเลยเพิ่มเป็นเจ็ดสิบสอง เพิ่มเป็นเจ็ดสิบสองช่องนะคะ เพราะหกสิบสี่น่าจะแคบไป <coughs> แต่ถ้าใครอยากได้ อันนี้จะอยู่ประมาณไซส์สี่สิบนะคะ ไซส์สี่สิบ สามแปด สี่สิบ แต่ถ้าใครอยากได้เล็กฝ่าหรือใหญ่ฝ่าก็ให้เพิ่มจำนวนทีละสองหรือสี่นะคะ จำนวนช่องอะค่ะ จากนั้นเมื่อทำครบ ครบแล้วเราก็จะมาไล่เราจะผูกเลยนะคะ ไล่ให้เป็นแถบเดียวกันนะคะ ไล่แบบนี้นะคะ ให้เป็นแถบเดียวกันเพื่อเราจะได้เชื่อม เชื่อมติดนะคะ ให้เขาเป็นแถบเดียวกันนะคะ เมื่อถึงแถบเดียวกันแล้วเราก็ทำการผ่าผ่ากลางช่องเลยนะคะ X ติดเลยค่ะ X เลยค่ะ หนึ่ง X สักสองครั้งนะคะ สองครั้ง เดี๋ยวเราค่อยซ่อน ซ่อนหางไหมนะคะ จากนั้นให้เราข้ามมา X ใน ในช่องนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เราทำโซ่ หนึ่ง สอง สาม โซ่สามนะคะ แล้วเรา X X ไประหว่าง อันนี้เราจะทำตรงระบายคอก่อนนะ X กลางช่องเลยนะคะ เพื่อให้คอเขาจะแคบลงนิดนึงนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อันนี้ซ่อนไหมไปเลยก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม X กลางช่องทุกช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม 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 เอกให้จบรอบนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันจุดเริ่มต้นนะคะ